เราชนะกลุ่มนี้มีโอกาสได้เงิน 500 อีก ดูเลยเป็นคุณไหมสำหรับเราชนะนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับที่จะมีโอกาสได้เงิน 500 อีกนะครับ ซึ่ง 500 เนี่ยมันมาจากไหนมาจากโครงการอะไรนะครับ ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่โครงการของเราชนะ แต่เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเราชนะนะครับ ก็คือกลุ่มเราชนะที่เคยเข้าร่วม โครงการเราชนะนะครับ ก็คือเราชนะ กลุ่มพิเศษนะครับ กลุ่มพิเศษ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือเป็นเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟน ใครอยู่กลุ่มนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสได้เงิน 500 ทำไมถึงได้ครับ ก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ หรือนะครับก็คือ กลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ โดยกลุ่มนี้เนี่ย จะออกมาเป็นซีรีส์คล้ายๆกับโครงการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีโอกาสจะได้ 500 อีกนะครับ ทำไมถึงต้องได้นะครับ เพราะว่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับ ถ้ามีโครงการคนละครึ่งเฟส 4โครงการนี้ก็จะมีกลับมา ดังนั้นติดตามกันครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าในประชุมครม.ในครั้งไหนจะมีการอนุมัติเรื่องนี้ครับ ถ้ามีการอนุมัติเรื่องนี้แล้ว ผมจะรีบทำคลิปบอกกับคุณอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้มาแจ้งเรื่องสำคัญเร่งด่วนก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ กลุ่มนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าอีก ผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนไกลครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจรักษาสุขภาพดูแลตัวเองมากๆนะครับพอถ้าเกิดคุณติดตามผมนะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้เราเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ